สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่เอ่อต้องบอกว่าน่ากังวลมากๆนะครับ จากรายงานในพื้นที่นราธิวาสมีเหตุการณ์โจมตีฐานปฏิบัติการที่ออสุคิรินเกิดขึ้น ซึ่งเอ่อรูปแบบการก่อเหตุนี้ค่อนข้างอุกอาจ
อืม ใช่ค่ะ ได้ยินข่าวนี้เหมือนกัน เป็นเรื่องที่น่าจับตามองจริง ๆ ค่ะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง เริ่มจากตัวเหตุการณ์ก่อนนะครับ คือข้อมูลระบุว่ามีกลุ่มคนร้ายนี่เอ่อจำนวนเยอะมากนะ ประมาณ ห้าสิบ คน
ห้าสิบ คน
ใช่ครับ ห้าสิบ คน พร้อมอาวุธครบมือเลย บุกเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลเกียร์ตอนกลางดึกเลยครับ
โห ระดมคนได้ขนาดนี้นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ แล้วนะคะ
ที่น่าสนใจคือวิธีการเข้าตีนะครับ เขาแบ่งกำลังเป็น สาม ชุดเลย
อืม
โอบล้อมฐานจาก สาม ทิศทางพร้อมกัน คือมีจากเนินดินป่ารกทึบด้านซ้าย ด้านหลังเรือนนอน และก็ริมถนนฝั่งตรงข้าม
โอ้โห มีการวางแผนมาอย่างดีเลยนะคะเนี่ย การเข้าตีพร้อมกัน สาม ด้านแบบนี้ มันชี้ให้เห็นถึงการวางแผน การประสานงาน แล้วก็อาจจะรวมถึงเรื่องการข่าวด้วยนะคะ ว่าต้องมีข้อมูลพอสมควร
ครับ แล้วการปะทะกันก็ดุเดือดมากนะครับ
ค่ะ
คือใช้อาวุธสงครามหลายชนิดเลย ทั้ง เอ็ม สิบหก อาก้า ปืนลูกซอง
อืม อือหือ
แถมยังมีเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ระเบิดแสวงเครื่อง หรือที่เรียกว่าไปป์บอมขว้างใส่ฐานตลอดเวลา
ใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วย ยิงปะทะกันนานกว่า ยี่สิบ นาทีเลย
โห ยี่สิบ นาที
ก่อนที่กลุ่มคนร้ายจะล่าถอยไป ก็ถือว่ารุนแรงมากจริง ๆ ครับ
การใช้อาวุธหลากหลายประเภทขนาดนี้เอ่อมันก็ยิ่งตอกย้ำนะคะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมีศักยภาพสูง ทั้งเรื่องการจัดหาอาวุธ แล้วก็ความชำนาญในการใช้ด้วย
พอเหตุการณ์สงบลงเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเคลียร์พื้นที่นะครับ ก็พบความเสียหายเยอะเลย
ค่ะ มีอะไรเสียหายบ้างคะ
มีรถยนต์ สี่ คัน มอเตอร์ไซค์สองคัน แล้วก็หลังคาอาคารที่พักก็โดนกระสุนโดนระเบิดไป แล้วที่ที่น่าระทึกหน่อยก็คือ พบไปป์บอมที่คนร้ายขว้างมา แต่ว่ามันไม่ทำงาน ตกอยู่ในฐานถึง สาม ลูก
โอ้โห อันตรายมากเลยนะคะเนี่ย ระเบิดแสวงเครื่องพวกนี้คือมันคาดเดาไม่ได้เลยเรื่องความเสถียร
ใช่เลยครับ แล้วก็มีเรื่องระทึกจริง ๆ คือระหว่างที่รอชุด อี โอ ดี เข้ามาเก็บกู้นะครับ
ค่ะ
หนึ่งในสามลูกนั้นน่ะเกิดระเบิดขึ้นมาเอง
หา จริงเหรอคะ
จริงครับ แต่ว่าโชคดีมาก ๆ ที่ตอนนั้นเจ้าหน้าที่เขากันพื้นที่เอาไว้แล้ว ก็เลยไม่มีใครเป็นอะไรเพิ่ม
โห โล่งอกไปทีนะคะ
ครับ ส่วนอีกสองลูกที่เหลือ อี โอ ดี ก็ใช้ปืนแรงดันน้ำยิงทำลายไปได้สำเร็จปลอดภัยครับ
แล้วมีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บไหมคะจากเหตุปะทะครั้งนี้
มีครับ มีสองนายคือจ่าสิบเอก อภิสิทธิ์ศรีนุรักษ์ ท่านถูกยิงบริเวณเอวด้านขวา
อืม
แล้วก็อาสาสมัครเวฮัมรัมแวะ ถูกยิงเฉี่ยวที่ศีรษะ
โห เฉี่ยวศีรษะเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้ทั้งสองนายก็ได้รับการปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ในการดูแลของแพทย์แล้ว
ก็ขอให้ทั้งสองท่านปลอดภัยนะคะ
ครับผม พอเรามาดูภาพรวมทั้งหมด ทั้งจำนวนคน ทั้งวิธีการเข้าตี ทั้งอาวุธที่ใช้ มันดูเหมือนเป็นการเอ่อยกระดับความรุนแรง ความอุกอาจขึ้นไปอีกไหมครับ
มีความเป็นไปได้อย่างนั้นสูงเลยค่ะ คือการรวมกำลังพลได้มากขนาดนี้ แล้วก็ใช้อาวุธสงครามครบมือแบบนี้ เพื่อจะเข้าโจมตีฐานที่มั่นของเจ้าหน้าที่โดยตรงเนี่ย มันมันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติที่เราเห็นบ่อยๆ อาจจะสะท้อนถึงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นของกลุ่ม หรืออาจเป็นการพยายามแสดงศักยภาพครั้งใหญ่
อืม
ซึ่งมันต่างจากรูปแบบการก่อเหตุย่อยๆ หรือการซุ่มโจมตีที่เราอาจจะคุ้นเคยกว่า อันนี้เป็นสัญญาณที่น่ากังวลแล้วก็ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
งั้นก็สรุปได้ว่าเหตุการณ์ที่นราธิวาสครั้งนี้ก็เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนขึ้นของความรุนแรง แล้วก็การวางแผนที่เป็นระบบมากขึ้นของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะคะว่าเอ่ออะไรคือปัจจัยที่ทำให้กลุ่มเหล่านี้สามารถระดมทรัพยากร ทั้งคนทั้งอาวุธได้มากถึงขนาดนี้
ครับ
เครือข่ายสนับสนุนเขาอยู่ตรงไหน แล้วการข่าวของฝ่ายความมั่นคงเราเป็นยังไงบ้าง และที่สำคัญคือเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งชี้แนวโน้มสถานการณ์ความมั่นคง ในภาพรวมของจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปในอนาคตได้หรือเปล่าอย่างไรบ้าง อันนี้คือสิ่งที่ต้องต้องนำไปวิเคราะห์แล้วก็หาคำตอบกันต่อไปค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ